ครับ
เสียงเพราะเหลือเกินนะฮะน้องไข่ตุ๋นนะฮะ มีใครเป็นแฟนรายการ The Golden Song บ้างฮะในนี้ขอดูมือหน่อยฮะ โอ้โห รู้เลยนะครับว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย <laughs> วัยรุ่นเขาดูการรายการเนี่ยใช่ไหมฮะอ๋อวันนี้วันอาทิตย์ป่ะฮะ
ใช่มีรายการ
หกโมงเย็นต้องรีบกลับไปแล้วนะฮะเดี๋ยว
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวเราลงเลยดีไหมเดี๋ยวไม่ทันรายการ
ทาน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 อยู่ทาน
อ๋ออ๋อทันใช่ไหมฮะ
หรือว่าเปิดเปิดพร้อมกับดูพวกเราไปด้วยก็ได้แต่ว่าใช่
ใช่อ๋อเดี๋ยว วันนี้มากันสามคนนี่เราต้องมีเพลงเพลงสามคนอยู่แล้ว
อ่า
อ่าแน่นอน
เมื่อกี้น้องร้องเพลงอ่าฟงเย่
ฟงเย่
ฟงฟงเย่เพียวเพียว
อะไรนะ
ฟงเย่เพียวเพียว
ฟงเย่
ฟงเย่เพียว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 นี่กินแล้วเป็นไง
เพียว
เขียวๆก็เมาอะดิ
<laughs>
โอ้โห ถามได้
อย่างนี้นะพี่ตอบหนูเมื่อกี้ใส่ตุ่นแต่แบบต้องตอบอะไรอ่ะ
อ่ะ จริงๆใครอยากดูแบบว่าบัตรแบบ วี ไอ พี หน่อยนะฮะนี่นั่งชิงช้าสวรรค์แล้วก็ดูพวกเราไปด้วยก็
จริงๆสิ่งที่หนูอยากทำคือหนูอ่ะอยากไปยืนบนนั้นแล้วหมุน
แล้วก็ร้องจากตรงนู้นมาเหรอ
หมุนไปเรื่อยๆใช่ร้องไปแล้วก็หมุน
อ๋อ งานนี้นี่เราจัดกันอีกกี่วันนะ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช
ถึงพรุ่งนี้วันหนึ่งใช่ไหมครับมี่หก เจ็ด แปดมีสามวันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยมีนายโย่งนพวงนนงนะฮะ
อ่า
จะมาฉ่อยให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันที่เซ็นทรัลพระรามสามนะบอกเลยว่าแกฉ่อยตั้งแต่นู่นทางด่วนมาเลยนะฮะ
<laughs> ชอยรอเลย
เคยถ่ายละครกับแกตลกมากนะครับจริงๆพรุ่งนี้นี่เผื่ออาจจะแวะมาดูก็ได้นะฮะ
อ่า
ติดใจติดใจ งานดีๆแบบนี้เราจะไม่มาได้ยังไงล่ะฮะดูนี่ฮะเขาใส่ชุดไทยมาจริงๆเขาก็บีบมาก่อนนะครับว่างานนี้ต้องใส่ผ้าไทยชุดไทยนะฮะ
สุดยอด
เราก็ตอนแรกภาพในหัวเราก็แบบนี้แหละฮะ ก็สรุปว่าน้องไข่ตุ๋นเป็นเด็กดีนะครับทำตามที่ครูสั่งมาคนเดียวนะฮะ
ถือว่าได้คะแนนเต็ม
ครับไอเราโตแล้วเราก็ดื้อไงเราก็ไม่ใส่ไงฮะ เฮ้ยนี่อันนี้ผ้าไหมผ้าไหมผ้าไหมเป็นผ้าไทยเหมือนกัน
ได้ เป็นแบบว่าไทย modern อ่า
ใช่เราเอาไปตัดสูทนะฮะ เอ้พี่ยืมใส่ได้ไหมตัวเราก็ผอมๆพอกันเลยนะ แต่ความหล่อน้องน้อยกว่านิดหน่อยนะฮะ
อ่า
สู้สู้สู้หน่อยสู้ต้องยอมเขาจริงๆนะ
เชียงใหม่เขา
โอเค
เสียงดีไม่หล่อนะฮะผมไม่หล่อไม่หล่อ
รอรอหน่อยรอหน่อยเราต้องสู้หน่อย
โดนขยี้อย่างเดียวเลยน้องไข่ตุ๋นอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงกับพวกเราสามคนนะฮะเดี๋ยวสนุกสนุกกันนะฮะเดี๋ยวให้น้องไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นลีดให้เราเลยแล้วกันนะเพลงนี้
อ่า
ฝากความหวังไว้ที่น้องเลย
โอ้
ทำหน้ามั่นใจไว้ก่อน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งซ้อมเมื่อวานค่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตัด
อย่าบอกเขาดิ
โอ้จ่ายค่าตัวไม่เต็มแล้ววันนี้เพิ่งซ้อมเดี๋ยวฟังจากพวกเรานะครับ
อย่าไปบอก